สวัสดีครับ แล้วก็มาอยู่กับช่อง JChannel นะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับอึ้ง Google Earth EP ที่ 12 นะครับผมตอนนี้แล้วก็มาอยู่ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับผม ก็ผมได้สำรวจมาแล้วนะครับผม ก็ตรงบริเวณนี้มีเป็นจุดแรกนะครับผม มีตราสกเก่า ตรงนี้นะครับ เป็นลายอะไรไม่ทราบนะครับผม อยู่บนบริเวณโบสถ์ หรือว่าบริเวณอาคารนี้ฮะ นะครับ ตรงนี้ก็มีภาพวาด ตรงนี้ ที่ตอนปี 63 นะครับ <coughs> ที่ที่ 2 จะอยู่ตรง บริเวณตรงข้ามนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ลงไปเลย ปี 50 นะครับ ตาก็รู้สึกว่าจะเริ่มเก่า สีเริ่มลอกแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ตาปี 50 นะครับ นี่นะครับผม ตาปี 50 ด้านในนี้ก็ไม่ทราบนะครับว่ามีอะไร นะฮะ แล้วตรงบริเวณนี้ฮะมีให้ลงด้วย น่าจะเป็นภาพนะครับ อ๋ออันนี้ภายใน อ๋ออันนี้เป็น บริเวณองค์พระนะครับ วัดนี้ผมเคยมาแล้วนะฮะสวยมาก อันนี้บริเวณที่ 2 บริเวณที่ 3 ก็ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีซุ้มเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ 10 นะครับแต่ว่าจะมีของหายากอยู่ หลุด ขอไปนะครับ เอ้า อันนี้เป็นภาพเก่า อ๋อ อันนี้เป็นธงร10ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นภาพเก่า เราต้องมาดูภาพปัจจุบันนะครับผม น่า ภาพปัจจุบัน นี่ตาวปลสมเจริญนะครับ ธงไตรรงค์พระตวน และฝั่งนี้ ก็พปล แบบ สีเข้ม <coughs> ธรรมดาตรงรัศมีเนี่ย จะถึงบริเวณตรงด้านบนนั้นนะครับแต่นี่คือยาวลงมาระดับกลาง ก็หายากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เป็นสีเข้มด้วย จุดที่3ก็อยู่ใกล้ๆเลยฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ จะมีตรา เดี๋ยววันนี้จะไป2วัดนะครับ มีอีกวัดหนึ่ง นี่นะครับ ตราพปรนะครับผม ตราพปรธรรมดานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> มีตรงบริเวณไหนอีกหรือเปล่า อ่ะ ต่อมาเราจะมาดูวัดนี้นะครับ เป็นวัดที่อยู่บริเวณข้างๆนะครับ ข้างๆวัดพนัญเชิงวรวิหาร และจุดตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณหัวโบสถ์วัดนะฮะ นี่ครับ มิตราปี39นะครับผม แต่ว่าตานี่เริ่มซีดแล้วนะครับ ช้างก็เริ่มเลือนลางหายไป เพราะว่าก็ปี 2539 นะ ก็เก่าแก่แล้วนะครับผม เนาะ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ หรือว่าจะมีอีกก็เป็นได้นะครับ อาจจะสำรวจยังไม่ทั่วก็ได้นะครับผม เพราะว่าสถานที่นี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ <coughs> อ๋อ ฝั่งนั้นเป็นตาสกนะครับ ฝั่งนี้ก็ตาสกเหมือนกัน เป็นตรงข้ามนะครับ สวยงาม เพราะว่าถ้ามีฝั่งหนึ่งเป็นตาหนึ่งแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตาเดียวกัน ไม่ก็อีกตาหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นวัดอะไรนะครับ ขออภัยด้วยนะ มี2วัดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ